ทุกคนถึงเวลาปาร์ตี้ให้สนุกสุดเหวี่ยง ว้าวอีนิดเพิ่งตัดสินใจทำปาร์ตี้เจ๋งๆให้เจ๋งมากขึ้น ดูเค้กสวยๆพวกนี้ก่อนสิอืมน่ากิน เออเกิดอะไรขึ้น มีใครชวนแขกมาเหรอ พวกเธออย่างเงียบสิมันน่าขนลุกมาก อ๋ออนั่นมันเวนส์เดย์แล้วอะไรอยู่บนหัวของเธอนะ พวกเธอถึงเวลาแยกย้ายแล้วล่ะ วิ่งหนีไปเลยก็ได้ยิ่งดีสามสอง หนึ่ง นี่เธอกำลังทำอะไรกันนะ อะไรกันเต้นเหรอใครจะรู้ว่าเวนส์เดย์เต้นได้เก่งขนาดนี้ ว้าวดูการเคลื่อนไหวนี่ก่อนสิ เวนส์เดย์นี่เหมือนราชินีเต้นรำเลย เจ๋งน่าเสียดายที่ไม่มีใครเห็นมัน งั้นก็ถึงเวลานอนแล้วมิสเตอร์เท็ดดี้จะปกป้องฉันตอนนอนใช่ไหม แน่นอนเธอต้องอยู่แล้วที่ปิดตาสุดรักของฉัน ตอนนี้ฉันก็พร้อมนอนแล้วฝันดีนะเออนี่มิสเตอร์กระดูกของฉันแต่ยังขาดอะไรไปนะอ๋อใช่แล้วที่ปิดตาสุดโปรดของฉัน ก็หวังว่าจะฝันร้ายสุดๆไปเลยอ๋อใช่เลย อะไรเนี่ย แผ่นดินไหวเหรอ อะไรเนี่ยจริงเหรอมีคนเปิดเพลงดังๆแบบนี้ตอนกลางดึกเนี่ยนะใช่เลยดูเหมือนมีคนแถวนี้ไม่เกรงใจเพื่อนบ้านสักนิด แต่ก็นะพรุ่งนี้มีใครต้องไปเรียนด้วยสิ โทษทีนะอินิดแต่เสียงดังแบบนี้เธอคงไม่ได้นอนแน่ๆคืนนี้ เราต้องคิดแผนทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ อืมดูเหมือนว่าอินิดมีไอเดียดีๆแล้ว เธอมีแผนอะไรนะ หูฟังเหรอทำไมต้องฟังเพลงล่ะ แต่ตอนนี้อินิดเอามันใส่กล่องแล้วเธอกำลังจะทำอะไรนะแต่เธอเข้าใจบ้างไหมเวนส์เดย์ เออไงเธอต้องการอะไร ก็ได้เข้ามาสิ ดูเหมือนไม่มีใครเข้าใจว่าอินิดจะกำลังจะทำอะไร อ๋อเธอตัดสินใจที่จะให้หูฟังกับเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญนี่เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยนะอินิด แต่มีบางอย่างบอกฉันว่ามันไม่ได้ผลน่ะ ใช่อย่างที่ฉันพูดเลยอินิดเหมือนการเจรจาออกมาไม่ดีเท่าไหร่ ไม่จริงๆมันก็เป็นความคิดที่ดีนะแต่โชคไม่ดีเท่าไหร่ เวนส์เดย์เธออยากลองกับเพื่อนบ้านบ้างไหมล่ะ ถ้าเธอแต่อินิดเธอคงต้องรอสักหน่อยแล้วล่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าเอ๊ะนี่มันอะไรกัน อ๋ออ๋อดูเหมือนว่าเวนส์เดย์อยากจะชนะเพื่อนบ้านของเธอด้วยการต่อสู้คอนเสิร์ตที่ดังที่สุด ดูลำโพงก่อนสิ เวนส์เดย์เอากีตาร์ของเขาไป ระวังนะเพราะจากนี้จะเป็นของจริงแล้วชาวร็อก ว้าวแค่โน้ตเดียวจากเวนส์เดย์เพื่อนบ้านก็ข่มหลับไปเลย อย่างนี้เวนส์เดย์ที่บอกไว้สยองขวัญ นี่เสียงดนตรีมันเงียบไปแล้วนี่เธอทำได้ยังไง ฮะเวนส์เดย์บอกฉันได้ไหม ชู ปล่อยให้มันเป็นความลับสยองขวัญดีกว่า ทุกคนรู้ดีว่าปาร์ตี้ที่ดีสุดก็คือปาร์ตี้วันเกิด โอ้ใช่ทุกคนเต้นกันสุดเหวี่ยงเลยทั้งเต้นทั้งร้อง ก็ถึงเวลาให้ของขวัญแล้วสิ แล้วเธอเตรียมอะไรมาให้ birthday girl นะอินนิด สารานุกรมเด็กงั้นเหรอ ใช่ดูเหมือนว่าเธอไม่ได้ปลื้มมันสักนิด อินิดเธอแน่ใจเหรอว่าไม่เป็นความคิดที่ดีที่จะถอดเสื้อผ้าของเธอให้เพื่อนน่ะ ก็บางทีอาจจะดีกว่าหนังสือเด็กก็ได้ อะไรกันสร้อยคอด้วยเหรอ ฉันจะพูดยังไงดีถ้าอินิดกำลังแข่งขันใจดีแบบนางฟ้าทองชนะไปแน่นอน ว้าวตอนนี้เธอให้เงินไปด้วย แล้วก็โทรศัพท์ แล้วก็กระเป๋าตังค์ด้วย เธอนี่เป็นเพื่อนดีจริงๆ แต่ตอนนี้เธอไม่เหลืออะไรแล้วนะ ใครกันน่ะ เวนส์เดย์ เธอกำลังเตรียมของขวัญมาให้เจ้าของวันเกิดเหมือนกัน น่ารักจังเลยฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะรู้ว่าอะไรอยู่ข้างในอ๋อแล้วทำไมเวนส์เดย์ถึงถอยหลังล่ะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี ของขวัญกำลังจะเปิดออกใน สาม สอง หนึ่ง เอาไม่นะทั้งหน้าและชุดของสาวเจ้าของวันเกิดเลอะไปด้วยสีเขียว เวนส์เดย์นี่มันแย่มากๆเลย แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นคำชมสำหรับเธอซะแล้ว แล้วสาวๆทำไมไม่สนุกกันต่อล่ะ ปาร์ตี้มาสนุกสุดเหวี่ยงไปเลย แล้วก็ขอบคุณที่เชิญฉันมานะ แล้วก็เค้กอร่อยมากเลย ใช่กฎการจัดวันเกิดดีๆคืออย่าชวนเวนส์เดย์ โอ้ดูเหมือนมีคนต้องการความช่วยเหลือ แต่ทำไมชั้นหนังสือถึงสูงจังนะ มันไม่สะดวกเลย ดีนะที่อินิดอยู่ที่นั่นเธอชอบช่วยเหลือผู้คนอยู่เสมอ ถ้าปัญหาคือชั้นที่สูงเกินไปก็ เรียบร้อยทำดีมากอินิด และเรามีอะไรตรงนี้นะดูเหมือนว่าหนุ่มคนนี้ก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน โอ้ไม่นะระวังเชือกรองเท้าของเธอหลุดนะค่อยยังชั่วหน่อย อีนิดเธอนี่ใจดีมากแต่น่าสงสารที่เธอไม่รับคำขอบคุณจากบางคน โอ้เขากำลังอยู่ในการต่อสู้นี่เองช่างเถอะอีนิดอย่ารบกวนเขาเลย นี่ ใครปิดไฟน่ะใครก็ได้ช่วยที โอ้เดี๋ยวก่อนนะรอแป๊บเดี๋ยวฉันช่วย เอาแว่นมานี่สิ แบบนี้ เยี่ยม โว้ฉันมองเห็นอีกแล้ว ขอบคุณนะอีนิด เออเธอแตะมือฉันด้วย เออดูเหมือนว่าเธอกำลังเจอปัญหาใหญ่เวนส์เดย์เธอกำลังทำอะไรน่ะ เออเขาเพิ่งมองเห็นโลกเมื่อตะกี้เองนะ แล้วตรงนี้มีอะไรกัน อืม นี่มันน่าสนใจมากเลย ดูเหมือนว่าเวนส์เดย์ไม่มีความเห็นใจสักนิด โอ้ไม่นะ เขากำลังจะล้มแล้ว เธอไม่เห็นเหรอ นั่นดีขึ้นเยอะ ใช่เวนส์เดย์นี่มันสยองมาก ว้าวดูเหมือนเวนส์เดย์ทำให้ใครหลายคนในโรงเรียนไม่สบอารมณ์ซะแล้ว โอ้แล้วเธอจะทำยังไงดี ฉันว่าวิ่งสี่คูณร้อยไปเลย อืม ใครจะปฏิเสธไอศครีมเย็นๆในวันร้อนๆแบบนี้ได้ล่ะ ว้าว ดูร้านนี้สิหลากหลายรสชาติเลย แล้วจะเลือกรสไหนดีนะ เออ สาวน้อย ขอยายก่อนได้ไหม ขอบคุณนะ ขอฉัน เออ โทษที ขอรอก่อนได้ไหม ขอบคุณมากนะ โอ้เธอมีลูกน่ารักจังเลย เออ โทษทีนะ ขอฉันก่อนได้ไหม ฉันรีบอยู่นะ ได้ ตอนนี้คิวยาวมากเลย นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ อะไรกัน โอ้ ไง Wednesday คิวยาวมากเลย ใช่ แล้วคนก็เยอะมากเลยในแค่ไม่กี่วินาที แล้วฉันจะทำยังไงดี Wednesday เธอมีแผนแล้วใช่ไหมล่ะ ว้าว มันคือโดรน แต่ทำไมเธอต้องใช้มันล่ะ ดูเหมือนว่าเราจะได้รู้กันแล้ว ผี โอ้หนีไป รีบหนีก่อน เอาชีวิตรอด ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ นี่เป็นแผนของ Wednesday ใช่ไหม นี่มันแย่มากเลย แต่เราต้องให้เครดิตเธอนะ เป็นแผนที่ดีมากและมันก็เยี่ยมได้ผล นี่ไอศครีมของเธออินนิดสองลูกเหมือนที่เธออยากได้ ก็ดูเหมือน Wednesday จะเอาที่เหลือไปหมดแล้ว เอาเป็นเธอก็คงทำแบบนั้นเหมือนกัน วันนี้พวกเธอมีแบบทดสอบยากสุดๆรออยู่ เอาอินนิดเธอมาได้ทันเวลาพอดี เอาจานอาหารนี้ไป ตรงนั้น โชคดีนะ อะไรกัน ให้อาหารเหรอ ไม่เอาน่าทำไมอินนิดถึงกังวลจัง ก็แค่ให้อาหารสัตว์ เอาดูเหมือนว่าทุกอย่างจะชัดแล้ว ดูแมลงน้อยๆพวกนี้ก่อนสิ อี เอาละก็แค่ให้แอปเปิลไป เรียบร้อย ตอนนี้ก็กล้วย อืมดูเหมือนว่าแมลงสาบจะครบแล้ว จากนั้นก็หนู อีฉันกลัวหนูมาก แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ เอาล่ะ ชีสสำหรับแก หวังว่าจะชอบนะ ก็อะไรต่อล่ะ โอ้ไม่นะ ไม่ใช่ตัวนี้ มันคือแมงมุม ฉันกลัวแมงมุมยิ่งกว่าหนูซะอีก ฉันทำไม่ได้อะไม่ เอาดูเหมือนเวนส์เดย์ก็พร้อมที่จะทำแบบทดสอบยากๆนี้แล้ว และมีบางอย่างบอกฉันว่ามันไม่ยากสำหรับเธอสักนิด นี่หลบทางฉัน งั้นแล้วมีอะไรตรงนี้ล่ะ อืม ถือไว้นะ เรียบร้อย เอาละตอนนี้ก็ เธอกำลังทำอะไรนะ เวนส์เดย์เธอก็แค่ต้องให้อาหารมันนะ คุณครูระวังนะ มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นนะ แบบที่สยองสุดๆ ดูเหมือนเวนส์เดย์กำลังจะปล่อยแมลงสาบออกมาแล้ว โอ้ไม่นะ มันกระจายไปทั่วทุกที่เลย อะไรนะ หนูก็ออกมาเหมือนกัน เวนส์เดย์นี่เธอทำเกินไปแล้วนะ ระวัง เธอเห็นนั่นไหม แมลงมุมกำลังไต่ ทุกคนออกจากห้องเรียนแล้ว เว้นแต่ว่าเธออยากแก่ขึ้นอีกห้าสิบปีนะ เธอชอบวิดีโอนี้ไหม งั้นแชร์มันกับเพื่อนๆของเธอ กดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะ บ๊ายบายแล้วเจอกัน